สวัสดีครับวันนี้ Milwaukee ก็มาอยู่ที่ หนึ่งหกแปด เทวกุล วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวบล็อกกระแทกบล็อกกระแทกตัวนี้ของเราก็คือ เอ็ม สิบแปด เป็นรุ่น สิบแปด โวลต์ Mid Torque จริงๆในบล็อกกระแทกของเราเนี่ยมีตั้งแต่ตัวเล็กนะครับตัวกลางแล้วก็ตัวใหญ่ถ้าเราพูดกันแบบเข้าใจง่ายๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวกลางเป็นตัว Mid Torque ตัวนี้นะครับได้แรง torque สูงสุดเนี่ยที่ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด นิวตันเมตร ถามว่า แปดร้อยแปดสิบเอ็ด นิวตันเมตรแรงเพียงพอไหมสำหรับการ service รถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถกระบะ หรือว่าเวลาเราทำงานเกี่ยวกับรถทางการเกษตรเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ ตัวนี้นะครับสามารถปรับโหมดได้นะครับความแรงมีอยู่ทั้งหมดสามโหมดด้วยกันถ้าดูตรงนี้มีโหมดที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะมีโหมดสุดท้ายโหมดสุดท้ายเนี่ยจะเอาไว้สำหรับ ขันน็อตที่บางทีแน่นมากๆนะครับน็อตที่เป็นสนิมเนี่ยเราก็สามารถเลือกที่เป็นโหมดสุดท้ายได้ โดยในโหมดที่หนึ่งจะมีความเร็วรอบประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รอบ โหมดที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบนะครับในโหมดที่สาม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า รอบแล้วก็ในโหมดที่สี่ก็จะเป็น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า รอบเหมือนกันแล้วก็ในแต่ละโหมด torque ก็จะลดหลั่นกันไปไอ torque ตัวที่เป็น แปดร้อยแปดสิบเอ็ด เป็น torque สำหรับการขันออกเพราะโดยปกติแล้วเวลาเราขันออกเนี่ยเราก็ต้องการแรงที่เยอะเราจะได้ถอดอุปกรณ์หรือถอดสิ่งที่ต้องการเนี่ยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ torque ในการขันเข้าจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตรต้องบอกว่าเพียงพอสำหรับการขันให้แน่นคือขันแบบแน่นเลยบางทีแน่นจนเกินไปด้วยก็สามารถปรับความแรงได้อ่าน็อตบางทีมีหลายขนาดใช่ไหมครับเริ่มตั้งแต่เบอร์สิบ สิบสองไปเรื่อยๆจนถึงเบอร์สามสิบเราก็ต้องเลือกรอบหมุนให้เหมาะสมกับน็อตที่เรากำลังจะขันอยู่นั่นเองอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปสาธิตให้ดูเราจะไปถอดน็อตล้อของรถกระบะให้ดูว่ามันสามารถถอดได้ไหมแล้วก็เวลา ตอนถอดรวดเร็วแค่ไหนนะครับอ่าไปดูกันโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ล้อของรถกระบะเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้ดีทาง Milwaukee เนี่ยจะแนะนำให้ใช้ลูกบล็อกที่เป็นลูกบล็อกกระแทกเพราะว่าลูกบล็อกที่เราใช้อยู่ในตลาดกันทั่วไปบางครั้งมันไม่ได้รับรองการกระแทกมันออกแบบมาให้เราขันธรรมดาแต่เวลาทำงานกับลูกบล็อกกระแทกมันจะมีการกระแทกเกิดขึ้นดังนั้นลูกบล็อกอาจจะเสียหายได้นะครับควรที่จะเลือกลูกบล็อกให้เหมาะสมกับการใช้งานวิธีการทำงานก็ไม่ยากนะครับมันก็จะมีปุ่มกดซ้ายขวาเหมือนเราใช้งานสว่านนะครับเลือกได้อ่าแล้วก็ดูว่าเท่าไหร่อ่าตอนนี้รอบอยู่ที่ จะเป็นเบอร์สี่ผมจะปรับให้เป็นเบอร์สามแล้วกันเพราะว่าน็อตล้อเนี่ยใช้แรงขันค่อนข้างเยอะอ่าลองดู ออกมาแล้วนะครับ สักตัวหนึ่ง อ่า ใช้เวลา ไม่นานเวลาเรา service เวลาใส่ก็ควรที่จะขันมือเข้าไปก่อนเพื่อป้องกันเกลียว เกลียวเสีย เบอร์สิบเก้าเนี่ยเวลาขันเข้าโดยปกติแล้ว torque ก็จะอยู่ประมาณร้อยนิดๆเราไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์สามเราอาจจะปรับเหลือสักประมาณเบอร์สองก็พอแล้วก็ขันเข้าไป อ่า อ่าเท่านี้ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับบล็อกกระแทกตัวนี้โอเคครับสำหรับตัว เอ็ม สิบแปด Mid Torque จาก MILWAUKEE นะครับราคาก็อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาทเป็นราคาเครื่องเปล่าถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อที่หนึ่งหกแปดเทวกุลได้เลยครับตามลิงก์ด้านล่างเลยครับขอบคุณครับ